<laughs> คืองวดที่แล้ว
บ่ว่า บ่งวดนี้สุดตรงเลย
งวดนี้ชุดเน้นเลย
มาชุดตรง
แม่นครับ
มั่นใจแห้งนะครับ
อืมมันใจแห้ง
ครับ
มันใจแห้ง
โอ้เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
ครับ อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าพาโชคนะครับก็อยู่บ้านพ่อแต้มครับ มาตามแนวทางต่องวดเลยครับ ประจำวันที่ 16 มิถุนายน2565นะครับพ่อแต้ม เข้ามาสองงวดแล้วครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเขาตรงๆนะครับหกเก่าครับพารับชมแนวทางไปพร้อมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นสิไปส้มคลิปนะครับกะกดติดตาม กดไลค์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้ด้วยครับ เด้อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ค่ะพ่อ
สวัสดีพ่อแต้มเลยครับท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ผู้ชมครับ นี่ครับ แนวทางของพ่อแต้มครับ ที่ว่าสองงวดติดเลยด้วยครับพี่น้อง นี่ครับผมงวดวันที่ 16พฤษภาคม06 ตรงๆ กับงวดวันที่ 1มิถุนายนครับท่านผู้ชมครับพ่อเพิ่นว่าบ่ได้ปักหลักให้เด้อครับ6996เพิ่นก็ย้ำมากลับไปนํครับผมงวดวันที่ 1มิถุนายนที่ผ่านมานี่ครับผมล่าสุดนี่ครับ ชุดวิ่งบนหากับหกพอไปฟันหานะครับเนาะหกนี่ก็ถือว่ามาบนมาชุดล่องหกเก้าเก้าหกส่วนล่างครับพี่น้องวิ่งล่าง พอแต้มฟันที่สองเลยครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าของแท้ของจริงครับเสี้ยนตัวจริงครับผมอืม
มานำกัน
อ่า
ค่ะ
แล้วพอเนาะโอ้นี่ครับท่านผู้ชมหกกับเก้า
เออ มานำกัน
อืม
แต่ว่างวดนี้งวดนี้ถืออีกเขาอีกงวดนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมเลขบนห้องเดี๋ยวเอาเบิ่งก่อนเนาะไตเติ้ลไปจักก่อน
อ่าใจเติมไปก่อนครับท่านผู้ชม
อืม
เดี๋ยวจังให้พอเป็น
นี่งวดงวดงวดที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อไอ้ซี่เบิ่งอันนี้ไม่ได้เก้ากับแปดแม่นบ่
ปั้นให้ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่หากับหกเนี่ยน่ะ
ค่ะ
ครับ
เออเฮาจับตัวนี้ให้วิ่งแม่นบ่
อืม แมน
อืม
แล้วพอแต้มก็ว่ามีมีแปดหาแปดหาแปดหก
เออ เออเข้าหาไปหา
เก้าหาเก้าหกนะพอเนาะ
เออหกเดี๋ยวเฮาเอาเฮาเอาตัวนี้มาเป็นหลักสิบงวดก่อนน่ะ
ชุดบนแค่ อ่า
เฮาจับมาจั่งซี้เห็นบ่
ครับ
เออ
อืม
มันเลยเป็นตัวกลับเนี่ย
อ่า
เออนี่เนาะ
แต่ว่าพอแต้มเพิ่นก็ย้ำมาอยู่ด้วยครับว่า
เน้น อืม
บ่ได้ปักหลักให้กลับไปนํ
อืม
ครับผม
ที่จริงเลขเขาก็บ่หลายตัวถือว่าบ่หลายตัว
บ่หลายครับ
แม่นค่ะ
สี่ตัวแม่นบ่ครับ
บ่หลาย
เลขแค่สี่คู่แค่นั้นค่ะ
อืม
ครับผม
สี่คู่เอารถบ่
เอาครับพ่อ
ต่อเลยค่ะ
เอาเลยเนาะ
อ่า
บ่คลิปยาวบ่
ตามกันต่อเลยค่ะ
เอาเอารถพอมันก็จะเอาตัวนี้คือเก่า
อ่าครับ
เพราะว่านี่เลขมันแตกต่างกัน
ครับ
อืมครับ
วันนี้เขาจะเอาตัวนี้เป็นหลักสิบรถบัดนี้
จับหลักเล่นมาพ่อ
<laughs> แต่ว่าก็
กลับไปนํนะพ่อเนาะ
กลับคือเก่าน่ะเออเพราะว่าเลขชุดนี้มันเลขบ่ได้ปักหลัก
อ่า ครับ อ่าครับพ่อ
เห็นบ่ครับอืม
ครับผม
มันบ่แน่นอนหรอกหลักสิบหลักหน่วยนี่
อ่าเอาพ่อ
สูตรเก่าเล่นบ่ค่ะพ่อ
นี่พ่อ
แม่นครับสูตรเก่าบ่เปลี่ยนครับนี่เห็นบ่เห็นเห็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าไทยให้
อ่า
FC เบิ่งนำแนวเนี่ยสูตรเก่าบ่ได้เปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
ครับ อืม
นี่คือหมวดนี้แล้วพอเนาะ
สิบหก
อ่าสิบหก
มิยอหกห้า
ครับ
ค่ะ
FC สิลืม บน
ครับ
ครับตัวนี้เราเอาตัวนี้
ครับ จับชุดนี้เล่นมาว่า
แมนครับ
เจ็ดกับหก
จะปักหลักบ่พอหรือว่าบ่ปักหลัก
บ่บ่ปักหลักบ่ปักหลักเนาะครับเนาะมันเสียความรู้สึกคันมันนั่นนะ
อ่าครับบ่ปักหลัก อ่า
ค่ะ
หามันมากตกกลับเนาะพอเนาะ
แม่นครับ
อืม
อืม
FC มักตัวใดก็จับใส่เอาเนาะครับ
บ่จิจับคู่ให้
จับคู่ให้
อ่าจับคู่ให้
หมายหมายถึงว่าเฮากลับตัวนะ
อ่า
อืม ครับ
นะครับเนาะจับคู่เลย
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสี่
ก็จะได้ซีคู่คือเก่าเนาะพอเนาะ
ที่คู่เก่า
อ่า เดี๋ยวพอแต้มฟันให้เน้นให้
บันนี้เน้นให้
ครับผม
ติดเจ็ดสองตัว
ติดเจ็ด
แม่นครับ
ครับ โอ้บนแน่ได้พออาจจะมาชุดร่อง
บอกว่า
คืองวดที่แล้ว
ว่าวันนี้สุดตรงเลย
งวดนี้ชุดเน้นเลย
อ่าคือต้อง
แม่นครับ
มั่นใจแรงเนาะครับ
อืมมันใจแห้ง
ครับ
มันใจแห้ง
โอ้เจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
ครับ อืม วิ่งเนี่ยพ่อวิ่งบน
ใส่นี่เนาะข้างกลางเนาะ
ครับทั้งข้าง
ไม่เดี๋ยวนะ
โอ้งวดนี้เน้นเจ็ดเลยนะคะ
ครับ
แม่นครับ
อ๋อวิ่งบนหกกับเจ็ดฟันที่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
แต่สูตรนี้ก็บ่เคยพลาดเนาะครับ นี่ สูตรบนบ่พลาดมา
บ่พลาดเพราะว่างวดที่แล้วก็มาเก่ากับหกเลย
อืมอืม
เงินมือก็เอาตัวนี้ละให้จับให้นี่นี่
อ๋อ
ครับ
สองตัวมาตัวหนึ่งมาสองก็มีเนาะครับ
ก็ถึงเป็นล่างเนาะ
อืม
ล่างครับสามที่สามเจ็ดโอ้ครับ
นี่นะครับ ว่า
อืม
FC เบิ่งบัน
ครับ
เมื่อไรเก็ตมาทั้งหมดทั้งล่างนี่
ค่ะ
อืม
มันออกวันหนึ่งเด็ก
สิบหกอ่ามีถุนา
ตรงนั้นนะ
วันมือเมื่อกี้มันออกวันพุธวันพฤหัส
วันพุธพ่ออืม
เจ็ดเจ็ดสามล่าง
ครับพ่อ
โอ้มันต้องมาทางนี้
เอาพ่องวดที่แล้วนี่ มักบ่หกเก่าไหม
ส่วนตัวบ่มัก
บ่มัก
แมน
ไปเน้นที่เก่ามักที่เก่าหารบ่
แมน
โอ้มักคือกันกับเบาครับ
อืม เพราะว่า
อืม
ห้านี่เป็นตัวเด่นตัวมากเลยเดิ
ครับ
อืม
มึงดูบ่มาไหม
โอ้ ครับผม
เออตัวบ่มากมา
ค่ะ
อืม
วันพฤหัส
วันพฤหัสกับสิบหกงวดอ่า
ครับมันรหัส
ค่ะ
สิบหกงวดนี้วันพฤหัส้
โอ อันนี้ก็เรียกนี่มันเข่านี่
ครับ
เมื่อกี้มันออกวันพุธบ่
วันพุธแมน
ค่ะ
เก้าหกหกเก้านี่บ่นี่
ครับ โอ้หนึ่งเก้าหก
วันนี้ออกวันพฤหัส
ครับ
วันนี้มันต้องนับลงไปพี่
ครับ
เนี่ยสามเจ็ดโอ้ยมันเสียเท่าแล้วนี่สามเจ็ดนี่
อืม ครับ
เออเพราะว่า มันก็กลับตัวพร้อมละแต่ว่าเลขประจำวันนี่มันเก่งอยู่
ครับผม อืม
นี่เห็นมั้งออนพุธเมื่อวานนี่
เจ็ดหาก็มีเด้พอวันพฤหัส
นี่มีมีมีนี่เห็นปะ
ครับเจ็ดหาก็มี
อืม อืมเจ็ดหางมี
คือผ่านศูนย์พ่อ
ครับผม
หึ
ศูนย์มาอีกบ่
ก็
งวดนี้
บ่มักศูนย์งวดนี้โอ้ซื่อๆดอก
บ่งวดนี้บ่มาศูนย์
มากก็มาสาเลขล่างบ่มักศูนย์ดอก
อืม
บ่
ครับ อันนี้เลขประจำวัน
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับบอกผาดยากเด้อครับเลขประจำวันนี่ครับท่านผู้ชม
ขันยากอืม
อืม
เขาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อืม ครับ
เมื่อกี้ก็เห็นเนาะนี่
อืม วันเมื่อกี้กะหนึ่งเก้าหก
หนึ่ง หกอ่า
ครับ
อืม
อืม ครับ เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่าพ่อแต้มปล่อยต่องวดก่อนใครเด้อครับท่านผู้ชมครับ
จัดเลย จัดหนักเลย
ครับ ชุดบนครับนี่ครับผมงวดวันที่ 16มิถุนายน 2565 ชุดบนครับ อ่าหลักของพ่อมี 76 และก็4หาบ่ปักหลักเด้อพี่น้องครับบ่ปักว่าหลักสิบหลักหน่วยเพราะว่าอาจจะมาตกกลับครึ่งงวดที่แล้ว เน้นครับ6กับ 7 ตัววิ่ง เน้นที่ 7 จับคู่ตัวเด่น 7 4 7 5 หกสี่หกหาตัวร่องกลับไว้น้ำเด้อครับท่านผู้ชมอย่าลืม ส่วนล่างครับผม หลักของพ่อสองสามกับเจ็ดบอปักหลักขึ้นกันครับบอปักหลักสิบหลักหน่วยได้อพี่น้อง ครับพ่อจับให้แค่สองคูสองเจ็ดสามเจ็ดกลับไปน้ำครับผม วิ่งล่างสองกับสามเน้นที่สามงวดที่ผ่านมาวิ่งมาทั้งบนและล่าง แล้วก็จับคูหกเก้าเก้าหกก็พอเนาะ
แม่นครับ
ครับผมนี่ครับแคปเอาครับผมตามนี้ครับท่านผู้ชมครับครับ แต่ว่าจะมีเปลี่ยนแปลงบ่พอแต้ม
บ่มีเปลี่ยนบ่มีเปลี่ยนเลขบ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนแม่นบ่ครับผม
ครับ
งวดที่ผ่านมาพอดีบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายพ่อเพิ่นย้ำให้พี่น้อง เอาพ่ออ่าคลิปนี้ขอบคุณพ่อแต้มเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับผมครับผมครับ
อ่าขอบคุณครับพ่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
ครับครับครับ
อย่าเจ็บอย่าจนดูแลสุขภาพแต่ว่า FC เขาว่าเลขหลายไหมครับ
นี่นะครับ
บอกบอกก็ได้โทรมาโทรไปบอกแล้ว
แนวทางพ่อแต้มนะครับ งวดประจำวันที่
พอพยายามตัดให้มันเหลือหน่อยๆตัวได้บัดนี้เนาะ
16 มิถุนายนนะครับอืมผู้ใดมักก็กดติดตามผู้ใดชอบกดไลค์นะครับนี่ละแคปเอาครับ ก็ให้สุขๆมันๆเนาะครับร่ำรวยทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ